ยกขึ้นมาลอยๆทางด้านของ
ช้างไอ้หมูบินไอ้หมูบินไอ้หมูบิน
ต้องใบเตยของตูชักชุดสีชมพูนะยังไม่ดีจ้ะเดี๋ยวป๊อปดีลาบางเลียมบางแกแล้วลูกนี้
ไอ้หมูบินไอ้หมูบินไอ้หมูบิน
มา
พนาชัยมีช้าง ไอ้หมูบินไอ้หมูบินไอ้หมูบิน
จมเขาสารบ้านนี้มายังดีครับประตู ไหลมาก็จะบอลกลับแล้ว
ไข่ขวาแล้ว มา
ไข่ขวาแล้วดีดมาโอ้โหเรียบร้อยไปแล้วเกมงานต่อครับในช่วงราชท้ายเกมนะ
พนาชัยมีช้าง ไอ้หมูบิน ไอ้หมูบินไอ้หมูบิน
แม่ปั้นดีว่าแต่วันนี้ประตูดีกว่าครับมาเซฟเป็นโดนไปครับเป็นคู่ที่3-4ครับวันนี้ฮะ
พนาชัยมีช้างไอ้หมูบินไอ้หมูบิน
ดูแล้วสลับต้องปัดออกแล้วจังหวะนี้ให้ลูกมุมนะของเขาต้อง แล้วก็หมดเวลาในการแข่งขันครึ่งหลัง